สวัสดีค่ะ เมนูนำเสนอวันนี้จากครัวบ้านลัคนานะคะ วันนี้ บ้านเราทำเค้กน้ำผึ้งคาราเมลค่ะ ใช้ไข่5ฟองตีให้ฟูนะคะ แล้วใส่ในขนมปังที่หั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะเล็กมากเล็กๆเล็กเท่าไหร่ยิ่งดีค่ะ แล้วก็ผสมด้วยนมจืดค่ะ นมจืดครึ่งกระป๋อง นมจืดครึ่งกระป๋อง นมข้นหวานตามชอบค่ะ นมจืดครึ่งกระป๋องแล้วก็นมข้นหวานตามชอบนะคะ นี่ค่ะนมจืดรุ่นนี้นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็นมข้นหวานตามชอบค่ะ แล้วก็น้ำผึ้งค่ะ หลังจากผสมทุกอย่างแล้วเราก็ตีให้เข้ากัน ให้เนียนมากที่สุดค่ะ ใช้เครื่องตีตีให้เข้ากัน นมข้นหวานตามชอบนะคะ ชอบหวานมากก็ใส่มาก แล้วก็ตามด้วยน้ำผึ้งค่ะ น้ำผึ้งนี่จะเป็นหอมมากเลยค่ะ เพราะว่าอันนี้คือเค้กน้ำผึ้งคาราเมลเพราะฉะนั้นหัวใจก็คือน้ำผึ้งค่ะ ตีให้เข้ากันทุกอย่างนะคะ ตีให้เข้ากันแล้วก็พักไว้นะคะ แล้วก็เตรียมน้ำคาราเมลค่ะ น้ำคาราเมลนี้จะประกอบด้วย น้ำตาลทรายแดง น้ำต้มสุกแล้วก็น้ำผึ้งค่ะ เคี่ยวให้เข้ากัน ให้เหนียวค่ะ ให้น้ำคาราเมลเริ่มเหนียว แล้วก็มาราดที่ภาชนะ แล้วก็ใส่ด้วยสิ่งต่างๆที่เราตีให้เข้ากันแล้วมาผสมไปแล้วเนี่ย ใส่ในพิมพ์ที่เรามีน้ำคาราเมลอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ไปนึ่งค่ะ นำไปนึ่งค่ะ 25 นาที ใช้ไฟอ่อนใช้ไฟกลางนะคะ 25 นาทีใช้ไฟกลางไม่แรงมากนะคะ เพื่อให้เค้กสุกค่ะ ฟูเลยค่ะ ผสมก็จะฟูแบบนี้นะคะ เวลาเราเสิร์ฟเนี่ยเราต้องเอาด้านหน้าที่เป็นคาราเมลขึ้นนะคะ เราต้องกลับเอาด้านที่เป็นคาราเมลนั้นขึ้นพร้อมเสิร์ฟค่ะ เวลาเสิร์ฟเราจะเสิร์ฟให้ด้านที่เป็นคาราเมลขึ้นค่ะ หั่นเป็นชิ้นเสิร์ฟเป็นชิ้นค่ะ ทานกับกาแฟหรือทานเป็น ของอาหารว่างนี่อร่อยมากค่ะ ลองทำทานกันดูนะคะ เค้กน้ำผึ้งคาราเมล จากครัวบ้านลัคนาค่ะ หอมน้ำผึ้งมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เรากลับด้านที่เป็นคาราเมลน้ำผึ้งขึ้นนะคะ แล้วก็ตัด เป็นชิ้นนะคะ เสิร์ฟเป็นชิ้น ทานกับกาแฟหรือทานเป็นของว่างได้เลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ สนใจครัวบ้านลัคนาก็มาเปิดครัวบ้านเราได้นะคะ ขอบคุณค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ เค้กน้ำผึ้งคาราเมลจากครัวบ้านลัคนาค่ะ ดื่มทานกับกาแฟอร่อยมากค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ